สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะถาดเบ้อเร่อเลยค่ะซูมเข้าไปใกล้ๆใกล้ๆนะคะ จะได้ถาดใหญ่ๆหน่อย นี่ก็เป็นน้ำซุปนะคะ วันนี้เรา ทำเมนู ข้าวมันไก่ถาดค่ะทุกคนนี่ค่ะ ไก่ เป็นน่องๆเลยนะคะนี่ค่ะ ต้มเปื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีไก่เป็นชิ้นๆด้วยนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ น้ำจิ้มสูตรเด็ดวันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มสำเร็จรูปนะคะ ของยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งนะคะ แล้วก็มีแตงกวานะคะนี่ค่ะ วันนี้ เจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันก็ได้นำข้าวมันไก่ถาดมาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชิมได้ชมกันนะคะ วันนี้ก็ง่ายๆค่ะปุยต้มไก่ เป็นน่องๆนะคะ มี3น่อง น่องหนึ่งก็ทำเป็นชิ้นๆแบบนี้ แล้วก็ อีก2น่องเราก็ ทานกันแบบนี้เลยนะคะ ส่วนน้ำซุปก็ไม่มีอะไรมาก ใส่โคราบี้เข้าไป น้ำซุปเอาน้ำที่ต้มไก่แล้วนั่นแหละค่ะ ก็ เติมผักชี เติมขิงลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ ความหอมเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนน้ำจิ้มนี่ก็เป็นน้ำจิ้ม นะข้าวมันไก่ยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งนะคะ มีติดครัวไว้ก็ไม่เสียหลายเวลาเรารีบ หรือ ไม่ทันเวลาก็ เอาน้ำจิ้มนี้มา แก้ขัดได้นะคะ แล้วก็มีแตงกวาค่ะ ข้าวมันไก่ปุ้ยก็ใช้น้ำที่ ต้มไก่นั่นแหละค่ะ เอามาหุงข้าวนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ปุย ไม่มี ขิงตอนหุงข้าวนะคะ เพิ่งไปซื้อมาก็เลยเอามาใส่ น้ำซุปค่ะ จะได้กลิ่นหอมของขิงนะคะ วันนี้ก็ เอาเมนูข้าวมันไก่ถาดมาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆกันค่ะ นี่ค่ะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ใครๆก็ทำได้ค่ะ ไม่ต้องเป๊ะตามสูตร ที่ ร้านข้าวมันไก่เขาทำนะคะ เพราะว่าเรามีแค่ไหนเราก็ทำแค่นั้นค่ะทุกคน เมนูง่ายๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดปุยก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน